ม่วนนี่จะเป็นไก่สายพันธุ์ตัวใหญ่นะครับ เท่าที่เห็นเลยครับพี่น้องครับ กินได้เบิดนะครับ ทั้งข้าวเปลือก ห้ำอาหาร ข้าวสาร กินบ่เลือกครับ กินได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ พี่น้องครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารแหล่งบริโภคของเราเองนะครับ พี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนี่เอาไปปล่อยนะครับ มันก็หากินเองคือกันนะครับ พี่น้องครับเหมือนไก่ทั่วไปแหละครับ พี่น้องมันก็หากินข้าวเหี่ยข้าวหยังนำรถกงรถเกี่ยวนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันกินข้าวเปลือกได้นะครับ กินได้เบิดทุกอย่างนะครับ พี่น้องเลี้ยงก็ง่ายนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับอ่าเลี้ยงไว้บริโภค ของไก่บ่าวฉลามอาจจะบ่เป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆคือกันนะครับพ้อไก่อยู่ไสโครงสร้างใหญ่เราก็จะเอามาคะนะครับ เอามาผสมนะครับพาเราให้มันใหญ่ขึ้นไป เพื่อนะครับถ้าเราจะเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับ ไก่บ้านขายจั่งซี้มันก็สิตอบโจทย์คือระยะเวลาการเลี้ยงมันจะสั้นนะครับ พี่น้องเพราะว่าไก่มันจะได้ด้วยโครงสร้างเนาะมันก็ใช้เวลาเลี้ยงที่สั้นนะครับ พี่น้องน้ำหนักก็ถึงกิโลว่าเร็วจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าไข่ก็ใบใหญ่นะครับ ออกมาว่าแม่นไก่พันธุ์ไข่พู้นแหล้วครับพี่น้องเฮ็ดตุกปุกติกปิกอยู่เนาะมาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้พ้อกันยามมื้อเช้าครับผมเช้าๆเลยให้อาหารไก่ครับสิงสาราสัตว์ของเราทั้งหลายแหล่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็จะเป็นเลี้ยงไก่บ้านเนาะครับเนาะที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้าอ่าไก่บ้านไก่ลากเนาะพี่น้องมันบ่แม่นไก่ชนไก่ตีเด้อครับ มันเป็นไก่อ่าพื้นบ้านนะครับ มันสามารถอยู่นำกันได้แบบบ่จิกบ่ตีกันนะครับ ปกติไก่นะครับที่มีสายเลือดเป็นไก่ชนคือจั่งไก่บ้านเราซุมื้อนี้นะครับ มันพัฒนามาหลายนะครับ มันก็เลยสิตัวน้อย แล้วก็มีนิสัยที่ดุร้ายก้าวร้าวเนาะพี่น้องเนาะตอดกันนั่นแหละครับเนาะอ่าอยู่นี่จะอยู่แบบสามัคคีกันนะครับ พี่น้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบู๊ยว่าแม่นคนบาดนี้นี่ครับอ่าโตมีแต่โตอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานก็อ่าเอาไปเฮ็ดกับข้าวอาหารเนาะพี่น้องเนาะบ่จักแกงบ่จักปิ้งนะครับโอ้ยหอมแซ่บนะครับพี่น้องตัวหนึ่งของบ่าวฉลามอยู่นี่ก็บ่หลุดอ่าสามโลเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวผู้นี่สามโลขึ้นนะครับ ไปจนถึงเกือบสี่โลเลยล่ะครับพี่น้องอ่าสำหรับพ่อพันธุ์ก็เกือบเข้าห้าโลเนาะส่วนไก่แม่นะครับ ไก่แม่จะต่ำสุดนี่จะอยู่สองโลแปด สองโลเก้านะครับ ตัวที่เต็มที่ก็สามโลสอง สามโลสามเนาะเฉพาะตัวแม่ได้ครับพี่น้องครับ เป็นไก่สายพันธุ์นะครับโครงสร้างใหญ่โตเตี้ยนะครับคล้ายๆไก่พันธุ์ล่ะครับพี่น้องอ่ามันจะอยู่นะครับแบบ มุมุมิมินะครับพี่น้องผมเอิ่นว่าจังสันเนาะเพราะว่าเท่าที่เลี้ยงมานะครับตั้งแต่น้อยนะครับมาจนใหญ่นี่ มันบ่เคยจิกตีกันเลยนะครับพี่น้องครับมันจะอยู่ของมันจังสันนะครับหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะมันได้กินอิ่มนะครับพี่น้อง อ่ามันก็จะ พออยู่โตไผโตมันเนาะพี่น้องเนาะ ไก่พวกนี้ก็จะบ่ค่อยบินนำนะครับด่างบ่าวสลามก็เฮ็ดไปบ่สูงนะครับเมตรห้าสิบ ถึงสองเมตรนะครับถ้าไก่บ้านเฮาก็คงสิออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ขังเลี้ยงแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง ด้วยหนึ่งนะครับมันสมบูรณ์น้ำหนักหลายมันก็จะบ่อยากบินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าช่วงแรกบ่าวสลามจะขุนให้อาหารเต็มที่เพราะว่าไก่พวกนี้บ่าวสลามจะเอาไว้เฮ็ดเป็น พ่อแม่พันธุ์เนาะครับพี่น้องเอาไว้ถ้า เลี้ยงไว้บริโภคเจ้าของ อ่าซุมื้อนี้มันก็เริ่มหาไก่ที่แบบว่า อ่า โครงสร้างใหญ่น้ำหนักดีเลี้ยงเลี้ยงใช้ระยะเวลาการเลี้ยงนี่สั้นๆแต่น้ำหนักหลายๆนี่มันหายากเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่บ้านเฮามันพัฒนาเป็นไก่ ไก่ชนไก่ตีไปเบิดแล้วมันก็เลยตัวน้อยครับพี่น้อง อ่า ม่วนนี่จะเป็นไก่สายพันธุ์ตัวใหญ่นะครับ เท่าที่เห็นเลยครับพี่น้องครับ กินได้เบิดนะครับทั้งข้าวเปลือก ห้ำอาหาร ข้าวสาร กินบ่เลือกครับกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกยิงอย่างนะครับที่เลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารแหล่งบริโภคของเราเอง นะครับพี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้วนี่เอาไปปล่อยนะครับมันก็หากินเองคือกันนะครับพี่น้องครับเหมือนไก่ทั่วไปแหละครับพี่น้องมันก็หากินเขาเหี่ยเขาหยังน้ำรถกงรถเกี่ยวนะครับพี่น้องเพราะว่ามันกินข้าวเปลือกได้ นะครับกินได้เบิด ทุกอย่างนะครับพี่น้อง เลี้ยงก็ง่ายนะครับ ให้วัคซีนทีเดียวตั้งแต่ตอนหน่อยๆครับ ก็คือจบเลย นี่ครับ น้ำหนักจนสิเอาโตเจ้าของ <laughs> บ่อยู่ครับบางโตก็เจ็บขาครับพี่น้อง อ่าภูมิประเทศนะครับพื้นที่มันเป็นขรุขระเนี่ยมันก็จะ หยอกการบินแล้วก็ลงพื้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวก็น่าจะหายเองได้ นะครับมีตัวหนึ่งไก่พวกนี้นะครับพี่น้อง เป็นไก่แม่สาวเลยครับพี่น้องบ่แม่นไก่เฒ่าเด้ไก่ หกเดือนเจ็ดเดือนเองเด้ครับพี่น้องเป็นไก่แม่สาวนะครับเมื่อวานผมก็เอาไปเฮ็ด อาหารเฮ็ดกับข้าว หั่งไข่ยังน้อยๆอยู่ครับพี่น้องความจะก่อ กับน่าจะ ปลายเดือนหน้าก็น่าจะไข่ก็สิเข้าย่างเดือนที่แปดเนาะพี่น้องเนาะก็จะเริ่มไข่นะครับตอนนี้ขนก็กำลังเริ่มสุดนะครับบางตัวก็เพิ่งถอดขนนะครับ ส่วนตัวผู้นี่เดือยกำลังออกครับพี่น้องก็ตกไปที่ สามโลกว่านะครับทุกตัวนะครับ ก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับมีสี่ห้าตัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับอ่าเลี้ยงไว้บริโภคของไก่บ่าวสลามอาจจะบ่เป็นไก่ที่ใหญ่ ที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าเฮา ก็พัฒนาไปเรื่อยๆคือกันนะครับพ้อไก่อยู่ไสโครงสร้างใหญ่เราก็จะเอามาคะนะครับเอามาผสมนะครับผ่าเหล่าให้มันใหญ่ขึ้นไปเพื่อนะครับถ้าเราจะเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับไก่บ้านขายจั่งซี้มันก็สิตอบโจทย์คือระยะเวลาการเลี้ยงมันจะสั้นนะครับพี่น้องเพราะว่าไก่มันจะได้ด้วยโครงสร้างเนาะมันก็ใช้เวลาเลี้ยงที่สั้นนะครับพี่น้องน้ำหนักก็ถึงกิโลว่าเร็วจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าไข่ก็ใบใหญ่นะครับออกมาว่าแม่นไก่พันไข่พู้นแหล้วครับพี่น้องเฮ็ดตุกปุกปิกปิกอยู่เนาะนี่ครับพามาเบิ่งนะครับเลี้ยงก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาละครับอ่ารอติดตามเบิ่งว่าผลผลิตนะครับลูกเขานี่ครับพี่น้องเฮาสนใจอยากได้ก็จังอ่าติดตามนะครับเดี๋ยวบ่าวสลามก็สิมีแบ่งปันให้อยู่แล้วครับเด้อแต่ตอนนี้เขาบ่ทันไข่อยู่ยังเป็นไก่สาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับเขาการเขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้ออ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ